สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปั่นปูนปูกระเบื้องกันนะครับ ดูกันว่า ปูนที่ผม ปูจะเป็นปูนอะไร เป็นปูนกาว กาว กับปูนซีเมนต์ หนึ่ง ปูนตราเสือ ปูนไปก่อน ไปปูน ใส่ชั้นหนึ่ง ไม่ไหว เราจะเทปูนซีเมนต์ไปก่อนนะครับแล้วก็ ตีน้ำให้แตกไป นี่ นี่ที่ปั่นปูน ของบริษัทนะครับอันนี้ แล้ว แล้วก็ใส่ปูนกาวลงไป ปูนกาวผมผมจะใส่ ครึ่งลูก ต่อปู หนึ่งห้องนะครับเป็นห้องน้ำหรือห้องระเบียง ปักเลย ไปไป น้ำใส่ไป แต่น้ำน้อยไป เดี๋ยวใส่ก็เอาน้ำใส่อีก นิดหน่อย ก็ปูนใส่อีก หมดเลย หลังจากปั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอามาปูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บกระเบื้องออกให้หมดก่อนนะครับ ตอน ก่อนผมจะปูผมก็จะวัดก่อนนะครับ วัดกระเบื้องก่อนให้มัน ได้แนวกันก่อนนะครับ เพื่อจะให้เราปูง่ายขึ้นนะครับ ส่วนใครที่อยากเห็น ตอนปูเต็มๆก็ให้ไปดูคลิปย้อนหลัง กันเลย นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ